ถึงด้านศาลพระภูมินะคะ เดี๋ยวสักครู่ท่านก็จะมาในสถานที่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแขกผู้มีเกียรติคะที่เดินทางมาร่วมต้อนรับท่านเกษตรจังหวัดนะคะ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ท่านให้เกียรติเดินทางมาต้อนรับ นายนพรัตน์เหมือนโชตินะคะ
ก็ ในช่วงนี้ก็คงขอ
แบกปากกา กันเน้นจูนยังงา ยังนาตูเนี่ยสรอกเนี่ยเสรปิดชงายกีกอบโม บรรพบุรุษนะครับ
ค่ะจนเราเนี่ยนะคะจังหวัดสุรินทร์เนี่ยได้รับเกียรติให้ทอผ้าไหมให้กับผู้นำตัดเสื้อให้กับผู้นำ
ชนำเดลเนียงกระหม่อมบอกจากน้ำในคลอง ของทุ่งนา จากแดนดินดอกไม้เนียงตวนสตรา
ค่ะ ค่ะท่านนพรัตน์นะคะเกษตรกรจังหวัดพร้อมทีมงานเราก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างยิ่งจากมหาลัยราชมงคลสุรินทร์นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะขอเรียนเชิญท่านผอ.ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวสุรินทร์ค่ะผอ.ธนาบุญสุขปัญญาค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ค่ะ มีท่านใดที่ ค่ะ ท่านเกษตรอำเภอเมืองรักษาการอยู่นะคะท่านเกษตรจังหวัดคะ ท่านเกษตรจังหวัดค่ะเกษตรอำเภอเมืองรักษาการอยู่นะคะ ถ้าจะกรุณาผลักดันต่อนะคะท่านเกษตรอำเภอเมืองรักษาการอยู่นะคะ อยู่ที่เดิมค่ะ
มองกล้องนะครับหนึ่งสอง
สามครับ สองสามครับ มองกล้องนะครับหนึ่งสองสามครับ